สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษย์ลำเพลิน Official นะครับมาแล้วครับพี่น้องมาแล้วสาดเจ้าแรกครับมาแล้วครับ <coughs> อ่ามาแต่เมียนมาแต่ไกลป่ะครับเนี่ยอยู่บ้านนี่บ่โอ้ครับแต่ว่าส่วนมากมีแต่ห้างอื่นนี่มาปูหนาวะ พี่น้อง เวลาลงลิฟต์แล้วครับ ป้าจุ่มนี่เมื่อหน่อยๆแล้วพี่นะ มาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วครับพี่น้องมาอีกแล้ว ลงลิฟต์แล้วครับได้เวลาลงลิฟต์ครับ เวทีเสร็จเรียบร้อย FC ก็มาปูเสื้อปูสาดแล้วครับเอา ตัวทีมงานเฮาก็ได้เวลาลงลิฟต์ครับ ย่ำข้าวปุ้นมันกินเลยดิ นี่กุ้งย่ำข้าวปุ้น นี่สามมุมอยู่ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเก่งอย่าเก่ง
ได้ครับ
เออ กินกับเหล่ากับย่า นี่ครับ นี่แหละครับนั่นแหละครับประมาณนั่นแหละครับ มันนี่มี มันเป็นพ่อหนาครับเป็นพ่อหน่อย วันนี้ อันนี้ก็ยังมันหอนนี่ครับนี่ ตัวนึงก็อยู่นี่แล้วนี่ วันนี้มั่งสิ วันนี้ตรงมั่งสิแล้วก็ไปหัน แล้วไปหันแล้วก็มั่งสิแล้วก็ไปฮะ แม่นครับผมบอกออกมานี่ ประมาณนั้นละอารมณ์ นี่ครับเจ้าแรกมากนะครับเจ้าแรก เสาไฟอยู่หันนี่นะปูนี่นะครับพอดีแล้ว เสียงานเฮาโอ้โทรศัพท์ไปออกแดดไปแล้วหอนวืดๆเลยเจ็บล้อครับลากรีบออกมาครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ลากมาลากมาระวังหัวระวังหัว เอา เอาขึ้นมา ขับไปพ่อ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  อ่า โอ้โห แจ้งมันได้เลยมันยังนั่น เวลาอยู่มามันยังนั่นแจ้งมันได้รถ มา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  ไปอีกเอา เออเรียบเหลียเลยครับพี่น้อง
โอ้เก่งมือขอยหลายเทียแล้วถอดท่อตัวนี้
ฮะ
เก่งมือขอยหลายเทียแล้ว ถอดท่อตัวนี้ ตัวเดียวเดียวละ ได้อยู่เลย
เอาตำราเจอก็บื้อออกไปรถ เอาจุจ๊ะ
มีใส่แล้ววะเอ้ย
เออ โอ้มาดีๆนะครับมาดีๆ พี่น้องโอ้ยแดดไหมกำลังดีเลย ที่มีที่เอาเสาเนาะ เออ ที่มีที่แล้วเสาหมดนี่ แอล อี ดี ได้ตากแดดแล้วครับพี่น้อง งานเขาแล้วตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครับ <laughs> เออสิบเอ็ดโมงมาหาว่าจังไรแห้งเอ้ยก็ห่อนแห้งก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลย เขาต้องฝ่าลง อ่าก็ลงเปิดฟ้าแล้วครับกำลังที่ลง ลงต้นไฟนะครับ เพื่อได้ผ่าผมด้วยครับพี่น้องหุ่นหอยห่างรถครับ เสือในเกียงในกับมี่ เออเดี๋ยวละเล่าอ่ะ วะโฆษณานะโฆษณาเกียงใน เออ นึกว่ามันมาตากขายนะก็โฆษณาให้ อ้าวเมียอีกนะมันทำยังไงดีนะยังไงให้เยอะกว่าเนี่ยเออที่เดียวนะที่เดียวจะฝ่าจะฝ่า เนี่ยพี่น้องข้างล่างลงต้นไฟครับทีมงาน แอล อี ดี เข้ากับตอนนี้ เตรียมพร้อมๆแล้วครับลง ลงจอแล้วครับใส่แดด โอ้ของแท้อีหลีตอนนี้สิบเอ็ดโมง อีกยังไงห่วงก็นี่เขาต้องฝ่าลงเร็วๆ เอา
กลับบ้าน
ฮะ
ไม่เสร็จแล้วกลับบ้าน
เขามาไปไหนอีก
ก็เสร็จนั่งไง
เออ เอาลูกน้องว่าไงลูกน้องอ่ะสองคนนะ พี่น้องขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชม ชมแล้วกดไลค์กดแชร์ครับในเวลาทำงานนะครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า